ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยครับจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สองห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์หก สามตัวบน เจ็ดศูนย์หก สองตัวล่าง เจ็ดเจ็ด ครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่โชคที่หมานกันนะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำท่านใดบ่ท่านโชคท่านหมานเขามาพบเจอคลิปนี้แล้วอย่าลืมครับพี่น้องมาตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาครับก่อนไปเบิ่งหวยลาวกันเนาะครับเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี จากนิดนึงครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มเนาะครับเนาะครับ อย่าลืมครับพี่น้องแอดไลน์กันเข้ามาครับผม ไอ ดี ไลน์ครับถึงจะบ่เข้ากลุ่มครับแอดเอาไว้ครับผมครับมีหยังครับพี่น้องสามารถสอบถามได้เด้อพี่น้องบ่าวแหลมยินดีครับผมตอบแล้วก็คุยกับพี่กับน้องกันเนาะครับเนาะว่าครับสำหรับแนวทางครับผมวิเคราะห์ได้ครับผมบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยลาวพัฒนาครับผมสอบถามได้เลยพี่น้องมักตัวนี้ตัวนี้ตามสูตรของบ่าวแหลมมีบ่ครับพี่น้องสอบถามกันเข้ามาเนาะครับเนาะ ครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ครับผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมครับขอบพระคุณนะครับเนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องกลับมาติดตามกันเนาะครับเนาะแนวทางครับผมของปู่โคราชครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับปู่โคราชก็เข้าที่หกศูนย์ครับพี่น้องครับซึ่งเลขก็ออกศูนย์หกกันเนาะครับเนาะครับกะจำได้อยู่พี่น้องเพราะว่าแนวทางของปู่นะครับเนาะถึงจะบ่มีครับผมในงวดที่ผ่านมาตัวอย่างมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่บ่าวแหลมกะได้ลงให้พี่น้องกันครับผมครับแล้วก็หลังหวยออกก็มาไล่เบิ่งครับพี่น้องว่ามีสำนักใดบ้างที่เข้าสำนักใดบ้างที่หลุดเนาะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งผลงานของปู่กันเลยครับพี่น้อง ครับซึ่งงวดนี้เนาะพี่น้องครับปู่โคราชเพิ่นก็ให้แนวทางครับผมมาบ่หลายหางครับพี่น้อง ครับให้มาหน่อยหางนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้องครับผมท่านใดที่ติดตามเป็นแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมครับผม ตั้งแต่แรกๆเนาะครับเนาะก็จะเห็นครับผมสำหรับผลงานของปู่ครับว่าปู่ให้ เลขมาแยกเป็นบนเป็นล่างกันเลยพี่น้องครับเสียงซูๆอยู่นี่เป็นเสียงน้ำเด้อพี่น้องครับต้องขอกราบประทานอภัยกันเนาะครับเนาะเนื่องด้วยอากาศร้อนครับพี่น้องครับก็เลยออกมานั่งอัดคลิปอยู่ครับหน้าบ้านครับผมครับกับ อากาศร้อนเลยเกิดเปิดครับผมครับ เป็นเหมือนม่านหมอกเนาะพี่น้องเนาะครับเพราะมีพระอายเย็นๆครับพัดกบ อากาศร้อนครับ เมื่อวานฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้แดดร้อนครับผมอากาศแบบนี้ต้องระมัดระวังกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงกันครับพี่น้อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับที่เป็นลายๆน่ะก็คือเป็นลายของรองสังกะสีได้อพี่น้อง <laughs> ขอกราบประทานอภัยเอาไว้ ลาวพัฒนาครับสำหรับคลิปนี้ครับพาพี่น้องครับมาติดตามนะครับเนาะเบิ่งผลงานของปู่โคราช ครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งปูเข่าครับผมให้มาสองตัวเข่าตัวหนึ่งครับผมเข่าที่เลขหกด้วยพี่น้องครับสำหรับจับคู่กะเข่าที่ หกศูนย์ครับถึงจะเป็นตัวกลับนะครับเนาะแต่เลขก็น้อยหางครับพี่น้องซึ่งงวดนี้หน่อยกว่าเก่าครับพี่น้องปูให้มาเพียงหกหางครับ อ่ะมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมีตัวใดกันบ้างครับก่อนไปเบิ่งจับคู่ไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด แปดกับสี่ครับผม ครับ เลขแปดให้มาตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ครับงวดนี้ครับผมสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะของปูกับบ่ได้เด่นให้เฮาคือเก่าครับผม ครับมักชอบตัวใดบ่ว่าจะเป็นด้านของเลขสี่หรือว่าเลขแปดครับผมกะ พี่น้องต้อง พิจารณากันเบิ่งครับผมครับเอาไปเทียบเคียงเนาะครับเนาะเบิ่งใส่กันกับสำนักอื่นๆกัน ถือว่าปูเด่นมาทั้งสองตัวครับผมเพราะว่า เลขก็มีหน่อยหางครับพี่น้องมีเพียงหกหาง อ่ะสายวิ่งสายแลนครับผมบอกควรพลาดกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี กันเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วครับผมครับเบาแหลมคือซาแท้นานฟันตรงนั่นครับผมจับคู่ให้เบิ่งแท้ครับผมต้องขอกราบประทานอภัยเนาะพี่น้องเนาะกลับเวลากะครับผมต้องแปดนาทีขึ้นคือเก่าครับพี่น้องครับก็ขอบพระคุณเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่สละเวลาอันมีเกียรติมีคุณค่าของพี่น้องทุกคู่ทุกคนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะครับเนาะผลงานแนวทางครับที่บ่าวแหลมนำมาให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมกัน ครับไปเบิ้งครับผมสำหรับครับจับคู่กันครับพี่น้อง คู่แรกกันเลยครับผม แปดศูนย์ ครับเอาตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะจะได้ชัดเจน แปดหนึ่ง แปดสอง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับผม ครับหน่อยหางถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี แน่นอน ครับสำหรับแนวทางครับผมเบ้าแหลมก็มักแบบนี้แหละพี่น้องครับมักตัวเลขหน่อยๆนะครับเนาะ ครับเวลาพี่น้องเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับผม อ่ะครับขีดเส้นอาจจะว่าตรงบันไดเนาะพี่น้องครับตัวใหญ่ๆกันครับพี่น้องอ่ะเบิ่งกันชัดๆครับสำหรับเลขวิ่งครับผมปุยมาที่แปดกับสี่ครับเด่นทั้งสองตัวจับคู่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับผม อ่ะขออนุญาต ขยายพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมกับ ลาวพัฒนาปู่โคราชครับผมงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบนล่างปู่ให้มาที่แปดกับสี่อย่าลืมนะพี่น้องครับสายวิ่งสายแลนไม่ว่าจะเป็นสายจับคู่นะครับเนาะห้ามพลาดครับงวดนี้ครับพี่น้องครับแนวทางครับผมงวดที่ผ่านมาปู่กับเขาทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องครับโชคหมานเหมือนเดิมครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมปู่โคราชครับผมครับและกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่สละเวลาของพี่น้องเนาะครับเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอที่บ่าวแหลมนำมาเสนอพี่น้องครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงปังๆกับหวยลาวพัฒนาครับก่อนจากกันครับบ่าวแหลมกอมน้อยอวยพรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผมกับหวยลาวพัฒนาครับผมปังๆกันพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม